สวัสดีครับวันนี้ Fresh Sealer นะครับจะมาสาธิตการซีลสูญญากาศเป็นไก่ทั้งตัวให้ดูนะครับขั้นตอนแรกเราเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ หลังจากนั้นนี่ปลั๊กครับเบรกเกอร์เราจะเปิดเบรกเกอร์ แล้วก็ ปุ่ม Emergency ครับ หลังจากนั้นเราเปิดฝาครับเอาเหล็กเกี่ยวนี้ออก แล้วก็ไอ ตัวถาดนี้เราจะซีลเป็นตัวไก่นะครับตัวถาดนี้เอาออกก็ได้ครับเพราะว่าไก่เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ต่อไปการเซตค่านะครับผมเซตไว้ประมาณนี้นะครับขอปุ่ม setting เวลาดูดสุญญากาศ 15 วินาทีนะครับ Sealing 1.3 วินาที Cooling 3 วินะครับเรากดโอเคให้เป็นเส้นขีดๆ2เส้นแล้วก็อุณหภูมิประมาณตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรา จะนำไก่นะครับใส่ถุงนะครับ พร้อมนะครับตอนนี้พร้อมนะครับ วางซีลนะครับ เปิดเหล็กนี้ออกนะครับแล้วก็วาง จัดให้ดีๆนะครับถุง ปิดเหล็กนี้หลังจากนั้นกดปุ๊บเดี๋ยวเครื่องก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วดูที่หน้าจอได้จะนับถอยหลัง แล้วเปิดนะครับ นี่ครับไก่แบบซีลสูญญากาศ ตัวเลยนะครับ อยากซีลมากซีลน้อยปรับเวลาในการดูดแวคคิวมได้นะครับ ครับเดี๋ยวพบกับวิดีโอต่อไปในการซีลตัวอื่นให้ดูต่อไปนะครับสวัสดีครับ